สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยป๊อลมยังมาแฮงแท้พี่น้องเอ้ยต้นกล้วยจนสิหักเบิ่งดูต้นไม้นั่นโนนเอ็นโนนเอ็นอยู่พู้โอ้เสียงมันมาน่ะพี่น้องลมนะเบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ยป๊อสังกะสีเฮาแล้วสิไปนะนี่หลังคาเถียงนาน่ะแฮงอีหลีเดะโทรทัศน์จนล้มอ๋อลมแฮงพี่น้องเอ้ยแนวน้อยสิไปเลยแนวนี้สังกะสีสิกลึมๆเลยขนาดเรือนเรายังกลึกๆเลย <coughs> พู้เบิ่งดูพู้เบิ่งดูพู้เบิ่งดูพู้พี่น้องมันคือมันค่อยๆแต่มันบ่ได้ค่อยเดะนี่ลมสามสิบสามสิบห้าสามสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง <coughs> บ่ไหวดอกนะนี่ลมเกินแล้วเด้อ
ทอเมื่อวานลมมื้อนี้บ่ทอเมื่อวาน
มันสิยกเถียงนาไปเลย
สบายดี มันหนาวลมก็พอลมลมแห้งอีหลีอีหลอนี่บ่ว่าแข้งค่ำแห้งกะลมโอ้โหโอ้โหเอามาทำพิงไข่นี่อุ้ยหนาวหนาวหนาวทั้งลมทั้งหนาวมื้อนี้ใครแต่บ่แม่นเป็นมื้อวานนี่นะเขาเป็นมื้อวานเนี่ยโอ้ยคนสิบ่มาหลาย
<coughs> หนาวพี่น้องเอ้ย ใครแต่วิทย์ไปสมโภชก็คันแม่น
อืมใคร เด้เนาะ
อืม
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะปลาลูกมาไหมแต่ว่าลมบุญบุญทั้งขี้ฝุ่นทั้งอีหยังหลายอย่างตัดขึ้นมาใส่
เอาใบตองกล้วยก่อนโอ้ใบตองกล้วยก็จนสอยเบิด
ผู้มาทางล่างข้างหน้าผู้ผู้พยอยมาขอน้ำอีกแล้วมันขนมให้เล่าเนี่ย
อืมเรามาขอน้ำ
พอได้
เอาขนมให้เราก่อนเราก็จักสิกินข้าวก็ยัง <coughs> โอ้พี่น้องเอ้ยโอ้ยโทรทัศน์จนล้มสุดนะว้าความแรงของลมแรงอีหลีเด้อบึ้นบึ้นนะข้าแต่ยังบ่โตนทุ่งปานใดเดะนี่เรายังมีต้นไม้บังอยู่คันบ่มีต้นไม้น่ะบอกโลดแหล้วหลังคานะไปไสหาขนมนี่
ขอบใจ
ลมแรงพี่น้อง ลมมันเรียบร้อย สิเป็นลม ลมหนาวอันครั้งสุดท้ายของปีก็เป็นไปได้ มันแรงขนาดนี้อะ อื้อหือ <coughs> อื้อหือ ขี้ฝุ่นแตกกุ๊บๆ อื้อหือ <coughs> หาใบตองกล้วยไปอั่นหมกปลาแดก มีไก่มาลีนอนบ่นั่น อ๋อ ไปเอาไว้มาขอข้าวสาร <coughs> บ่มีข้าวกิน ผู้อยู่เถียงก็อยู่ซื่อๆลูกสาวเพิ่นก็ได้ <coughs> เนาะ บ่มีข้าวกิน ลูกสาวอยู่เถียง บ่ได้เฮ็ดหยังบ่สนใจเลยนะ บ่มี ท่าแต่พ่อไปหามาให้กิน จักสิว่าแนวใดเราก็ได้ ช่วยส่ำที่ช่วยได้หั้นล่ะ <coughs> เพราะว่าคนเรามันก็ต้องดิ้นรนทางไผทางไผทางมันนั่นแหละ แนวใดมันสิรอด <coughs> แนวใดสิได้มีอยู่มีกิน คันบ่ดิ้นรนก็ถือว่า <coughs> ยอมคือกันละ
ซอยซอยทำเข้าไป
แม่น ช่วยส่ำที่เราช่วยได้ อ้าวโอ้ย ลมลมลมอารมณ์ สวัสดีครับ
ได้กับเขากินข้าว
หลายก็คนอั่นลูก ลูกเลาอั่นผู้บ่ได้เฮ็ดเวียกพิสังแล้วก็คนเต็มอยู่ยุบๆอยู่เถียงเลาก็เลยให้ส่ำเลานึ่งดำเทือน
คนมาในเที่ยงนั่น แม่นแล้วก็ให้อีกมันใช่มันเฮ็ดงานนั่นแล้วหั้นนะ
เฮ็ดงานแล้วแล้วก็แล้วแต่เลาบัดนี้
อืมแล้วแต่ว่า เงินก็ให้ตามค่าแรงจ้างหั้นแหละเนาะ
ก็เหลืออยู่บ่หลายเงิน จักสิแล้วให้หรือบ่ดอก สุดท้ายก็จักสิแล้วให้หรือบ่ก็รอเบิ่งกันไปพี่น้อง อะจ๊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 ะ อะจ๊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 ะ
ค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ยยังลมแฮงวุ่นๆอยู่ให้เพิ่นกินนมเบิดขวดนี้จังพาเพิ่นเข้าในเรือน เข้าในเรือนก็มันบ่มีแนวเล่นคืออยู่เถียงนะเพิ่นก็มีแต่อยากออกมา ชวนออกมาทางนอกอยู่เถียงบัดไต่ตามหมอกตามไม้นี่มีของดอกของเล่นน่ะก็ถือเข้าไปอยู่อยู่ในก็มีอยู่ของเล่นก็ บ่บ่คักคืออยู่เถียงเพราะว่า คันยามกลางคืนยังพาเข้าเทื่อเดียวหั้นเดะ เช้าก็ออกมา ถืบตีนหน่อยๆได้ใส่เกิบผู้ได้ โอ้คนน้อยใส่เกิบกินนมบ่น่ะบ่ ตาสั่งอะลีผู้ผู้ผู้ถืบตีนอีก โอ้ยใส่เกิบข้างเดียวอีกได้ข้างหนึ่งอะจักไปทางใดบ่ลูก เดือดเดือด <laughs> ยิ้มไปปุ้ยอีกถืบตีนแล้วก็ยิ้มไปปุ้ย ถูตาไปลุงด้วย <laughs> เฮ้ยถึกใจแล้วได้กินนม อืมเวลาจะพังครัวแล้ว <laughs> เสียงทับหนังได้นะพี่น้องทุบหนังเนาะ พอพิษ ทุบหนัง เจียวปลาแดกกินข้าวแลงมื้ออื่นจัง ว่ากันใหม่มื้ออื่นเป็นหยัง มีหยังก็กินนะง่ายๆเฮาก็ได้อยู่ง่ายกินง่ายพี่น้องเอ้ย ช่วงยามนี้มันก็แนวอยู่แนวกินมันก็อยากอึดแหน่คือว่าหั้นแหละ หายาก กุ้งหอยปูปลาก็อยากอึดแหน่ปลาก็ได้กินแต่ปลาเลี้ยงเจ้าของนั่นแหละก็ได้กินอยู่ปลาก็ คือยามฝนเด้ยามฝนยังว่ามีหน่อไม้มีเห็ด มีปูมีปลา เห็ดนั่นเห็ดนี่ออกเนาะเห็ดเพาะเห็ดผึ้งเห็ดปวกเห็ดละโงกก็ว่ากันไป สิเวียนหัว บัดนี้พ่อกับแม่ก็สิได้มากินข้าวแล้วบัดนี้ลูกกินนมปะลุงเอ้ย พ่อกับแม่กินข้าว
หือ
ข้าวก็อยากเบิดอีบ่ บ่ได้นึ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ส่วนหลายบ่ค่อยนึ่งข้าวแลงนี่ปีนี้นี่ กินปานใด ข้าวมาก็มีแล้ว
อย่างเท่าไหร่ มาเลยพี่น้อง
กินกับหยังก็กินนะเท่านั้น เอ้ยกันทั้งบ้านหมดแหละ โอ้ยมีกิน
กระตุกก็อ่อนๆนะ เออพี่น้องเลย กี่หนัง
พี่น้อง มีสามีกระทายให้เบิ่งได้พี่น้องเลย ชีวิตประจำวันเนาะ เอาดิ สบายดี
ก็มันก็อยู่ได้
ได้แหละ
ไปเขียวด้วย
เขายัดใส่ร้าย อืมถามบอกมีเหลือเนี่ย ไปแหละมา ช้าเลยบ่
อืม ดูไว้
คือเอาไว้เถอะ มันหนาวนะมันจึงเย็นไว
ทำไม มันเป็นค้างไข่อีกแล้ว ลูกแห้งอย่างนี้พี่น้องเอ้ย ถูกอยู่แล้วนะ ค้าง เดี๋ยวไปแหลก
ไม่ ว่า แข็งแล้วกินบ่ได้เด้อ
ไก่หอม ต้องลูกขึ้นแน่เนาะ อมไว้มืออื่นจังมันจังผูก ค้างอยู่แบบเนาะ อืมเอากินได้ขนาด เอาลูกเอากินมันกินก่อน เขาไว้อยู่ปากก็
อืม แข็งแล้ว
<laughs> เราไม่กัน
อืม
กินไก่ที่เรา กินเป็นเหมือนว่าคิดหาเรื่องกินแค่กินอย่างอืมผมไม่กินอืมต้องไก่แล้ว
ไก่ก็มีแต่ไก่แม่ลูกอ่อนลูกเจ้าแจ้วจะได้กินอะไร
นุ่มเลยอ่ะ
ของมันก็นั่งไปแล้ว ถ้าหลุดมันก็ไม่ได้ลูกเปล่า
ขนาดว่าอยู่ปากมันยังแข็งอยู่ กินเป็นปลา ปลากระตุนหน้ามัน กินกินบุเบิด
โอ้ย นั่งอยู่ถือไว้ลูก ปวดข้าง
อืม
เกี่ยวบ่ได้ ปลาประกางลายโอ้ย กางประตูคาคอยังบ่ลง บ่ได้มึง ก็เป็นแข็งคือบ่ได้ละ แม่ไปต้องบ่ได้แล้วมา จบกัน
สำนีแล้วพี่น้องไอ้ยพอกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมเนาะ